สวัสดีครับนักเรียนทุกคนที่น่ารักนะครับวันนี้เราก็มาเรียนกันเช่นเคยครับในบทที่ 9 บทที่ 9 ก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการอธิบายและการบรรยายนะครับเราก็มาดูว่าเรื่องนี้จะมีความสำคัญยังไงและจะต้องมีเนื้อหาอะไรบ้างในการเรียนนะครับเรามาเรียนกันเลยในวันนี้ครับการอธิบายและการบรรยายนะครับการเขียนก็จะเป็นเครื่องมือสื่อสารสำคัญในการเป็นการสื่อกลางที่จะสร้างความเข้าใจนะครับในชีวิตประจำวันของผู้เรียนการเขียนอธิบายและการเขียนบรรยายก็เป็นสิ่งที่ใช้มากที่สุดในชีวิตเลยนะครับในชีวิตประจำวันเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าไปที่ไหนมาที่ไหนเราก็ต้องมีการเขียนอธิบายไม่ใช่ว่าแม้กระทั่งจะเป็นเรื่องราวต่างๆที่เราได้พบได้เห็นได้เจอในสิ่งที่เป็นสภาพแวดล้อมทั่วๆไปในชีวิตของเรานั่นเองครับความหมายของการอธิบายนะครับการอธิบายคืออะไรนะครับเราก็มารู้กันครับความหมายของการอธิบายนะครับการอธิบายหมายถึงอะไรนะครับการอธิบายก็คือการเขียนที่ทำให้บุคคลอื่นเข้าใจในความจริงความสัมพันธ์หรือปรากฏการณ์ต่างๆทั้งที่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับเช่นถ้าเกิดแบบว่าเราได้พบเห็นหรือเราได้เป็นนักข่าวเป็นผู้เขียนข่าวต่างๆหรือว่าในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละเราจะเล่าเรื่องอะไรให้ใครฟังหรือจะอธิบายเหตุการณ์ต่างๆนานาที่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติเหมือนกับในช่วงนี้ก็จะเป็นน้ำท่วมใช่ไหมครับเราก็จะเขียนข่าวหรือว่าจะเขียนจะอธิบายยังไงให้เพื่อนเข้าใจเราก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะอธิบายด้วยนะครับถึงจะสามารถอธิบายให้กับเพื่อนได้เข้าใจได้ทราบความจริงที่เกิดขึ้นของข่าวนะครับผมหัวข้อต่อมาก็จะเป็นแนวทางในการเขียนอธิบายนะครับแนวทางการเป็นผู้เขียนอธิบายที่ดีมีดังต่อไปนี้นะครับ 1. ต้องมีความรู้ในเรื่องที่จะอธิบายนะครับเป็นยังไงเขาบอกว่าผู้ที่อธิบายจะต้องมีความเข้าใจเป็นเรื่องราวเป็นอย่างดีต้องรู้ว่าส่วนใดเป็นส่วนสำคัญของเรื่องนะครับ 2. การเตรียมข้อมูลในการเขียนอันนี้เขาอธิบายว่ายังไงนะครับผู้อธิบายจะต้องมีการศึกษาข้อมูลเรื่องเป็นอย่างดีรู้กับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนเวลาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังหรือจะมาเขียนให้เพื่อนฟังหรือจะมาเขียนให้เพื่อนดูในเรื่องชีวิตของเราหรือว่าในเหตุการณ์ที่เราไปประสบมานั่นเองนะครับนี่ก็คือขั้นตอนที่2ก็คือการเตรียมข้อมูลในการเขียนนะครับ 3. การเป็นผู้ช่างสังเกตนะครับก็ต้องจดจำข้อมูลต่างๆหากไม่มีลักษณะนี้ก็ขอให้ฝึกฝนตนเองนะครับเราก็ต้องฝึกการเป็นผู้ช่างสังเกตในชีวิตประจำวันในเหตุการณ์ต่างๆที่เราต้องเดินผ่านมานะครับก็เป็นความหมายของการเป็นผู้ช่างสังเกตนะครับแล้วมาดูตัวที่4เขาบอกว่ากลวิธีในการอธิบายกลวิธีในการอธิบายนะครับผู้อธิบายก็ต้องมีกลวิธีเพื่อนำเสนอความคิดให้ผู้อ่านเข้าใจรู้จักเลือกวิธีการนำเสนอให้เหมาะสมเช่นการเขียนเรื่องความหมายก็กลวิธีในการนำเสนอก็จะมีการนิยามบ้างการจะดึงจูงใจเข้าโครงเรื่องยังไงให้กับผู้อื่นได้ รู้เรื่องในสิ่งที่เราจะอธิบายนั่นเองนะครับ 5. การลำดับความต้องไม่สับสนนะครับ อันนี้ข้อ 5 เขาบอกว่าต้องมีความเป็นเหตุเป็นผลเพื่อง่ายต่อการจำหรือความเข้าใจของเพื่อนเราที่เราจะมาเขียนอธิบายหรือเล่าเรื่องต่างๆให้เพื่อนฟังนั่นเองนะครับ ข้อที่ 6 เขาบอกว่าการใช้ภาษาในการอธิบายให้ตระหนักถึงอะไรนะครับ ให้ตระหนักว่าต้องเขียนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ภาษาก็ต้องมีความสำคัญเข้าใจง่ายเลือกใช้คำที่เพื่อนเข้าใจง่าย แล้วก็เป็นภาษาที่ชัดเจนไม่ต้องกำกวมอะไรมากมายนะครับ นี่ก็เป็นความหมายของหลักการที่จะเป็นผู้อธิบายที่ดีในข้อที่ 6 การใช้ภาษาในการอธิบายให้ตระหนักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่ 6 เราก็มาดูหัวข้อต่อมาครับ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับอะไร กลวิธีในการอธิบายนะครับ ก็จะมีอยู่กลวิธีที่ 1 เขาบอกว่าการอธิบายตามลำดับขั้นตอน ใช้อธิบายกิจกรรมการปฏิบัติหรือกระบวนการต่างๆนะครับ อันนี้เขาก็บอกว่าก็จะเป็นการเกี่ยวกับกิจกรรมการปฏิบัติหรือขั้นตอนการปฏิบัติกระบวนการ เช่น การประกอบอาหาร การออกกำลังกาย การทดลองวิทยาศาสตร์เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับข้อที่ 1 การอธิบายตามลำดับขั้นตอนนั่นเองนะครับ 2. การใช้ตัวอย่างในการอธิบาย การใช้ตัวอย่างในการอธิบายเป็นยังไง ก็เช่น ความรู้หลักการหลักธรรมะเป็นต้น เมื่อใช้ตัวอย่างประกอบก็จะทำให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่ 2 การใช้ตัวอย่างใช้อธิบายความเข้าใจยากนะครับ ตัวอย่างเราก็จะมีในหนังสือให้ทุกคนไปดูในหนังสือนะครับ ในเรื่องของทุกคนย่อมเป็นคนดีมีงานทำอะไรอย่างนี้นะครับ 3 เขาบอกว่าเรื่องอะไรครับ การเปรียบเทียบความเหมือนความต่าง อันนี้ข้อที่ 3 ใช้อธิบายในสิ่งที่ไม่เป็นที่คุ้นเคยหรือสิ่งแปลกใหม่นะครับ เราก็ต้องพยายามยกตัวอย่างอธิบายให้เพื่อนเข้าใจสิ่งแปลกใหม่ วิธีการนำเสนอของเราก็มีการเทียบเคียงกับสิ่งที่เพื่อนน่าจะรู้จักอะไรอย่างเงี้ย โดยยกตัวอย่างความเหมือนความต่าง พยายามบอกว่าหัวหอม ถ้าเพื่อนบอกว่าไม่รู้หอมก็พยายามบอกว่าคล้ายๆกับกระเทียมอ่ะรู้จักกระเทียมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็พยายามเปรียบเทียบนำสิ่งของ หรือว่าเราก็ต้องวิเคราะห์ก่อนคนที่เราไปพูดด้วยนะเขาเป็นวัยไหนเขาน่าจะรู้ศัพท์ไหน บางทีเขาอาจจะรู้ศัพท์ในสิ่งที่ศัพท์แสลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบเราก็ต้องพยายามเปรียบเทียบความเหมือนความต่างให้เพื่อนได้เข้าใจ เราก็จะเข้าใจกันเองแหละ ถ้าเกิดเราพูดกับเพื่อนวัยรุ่นกลุ่มเดียวกันของเรานะครับเขาจะมีศัพท์ของเขาอยู่ เราน่าจะอธิบายเข้าใจได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิม ถ้าเกิดเป็นคนสองคนคุยกันนะแบบภาษาเดียวกันนะเข้าใจปะโอเคนะครับ หัวข้อที่4นะครับ การชี้สาเหตุและผลลัพธ์สัมพันธ์กันนะครับ ใช้อธิบายเรื่องที่มีความสัมพันธ์กันทางเหตุผล อาจจะอธิบายจากเหตุผลหรือผลลัพธ์ไปหาเหตุก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่4เขาบอกว่าการชี้สาเหตุและผลลัพธ์สัมพันธ์กัน ใช้อธิบายเรื่องความสัมพันธ์กันทางเหตุผล อาจจะอธิบายจากเหตุไปผลหรือผลไปหาเหตุก็ได้นะครับ อันนี้มันก็จะมีตัวอย่างให้ทุกคนไปศึกษากันในหนังสืออยู่นะครับ ก็พยายามอธิบายหาเหตุผลจากเหตุไปผลจากผลไปเหตุ อันนี้ครับก็พยายามการชี้เหตุผลในหัวข้อที่4 หัวข้อที่5เขาบอกว่าการนิยามหรือการให้คำจำกัดความนั่นเองนะครับ ก็อธิบายได้โดยความหมายคำศัพท์หรือข้อความที่ยากหรือคำศัพท์ที่ยังไม่เข้าใจตรงกันให้เป็นที่เข้าใจ ตรงกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการนิยาม เราก็อาจจะมีคำใดคำหนึ่งหรือว่าเพื่อนที่ยังไม่รู้นะครับ เราก็พยายามหาคำอะไรก็ได้มานิยามในเรื่องให้เพื่อนได้รู้จักเหมือนกับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของอะไรอ่ะเกี่ยวกับน้ำท่วม เราก็พยายามหาคำนิยามมาชี้แจงอธิบายให้เพื่อนได้เข้าใจนะครับ ในหัวข้อที่ 6 เขาบอกว่าการกล่าวซ้ำด้วยถ้อยคำคำที่ต่างออกไปและอธิบายความคิดที่เข้าใจยากนะครับ ข้อที่ 6 นี้เขาอธิบายว่ายังไงนะครับ ก็จะเป็นการกล่าวแล้วยังไม่เข้าใจอีกก็ต้องจึงกล่าวซ้ำอีกครั้งโดยใช้คำที่เข้าใจง่าย และเรียงลำดับต่างออกไปนะครับ ตัวอย่างเขาบอกว่าการทำงานจะต้องมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในหนังสือของเรานะครับ อย่าลืมกลับไปดูในหนังสือตัวอย่างในบทที่ 9 นะครับ อย่าลืมนะครับ เรามาตามกันต่อครับในหัวข้อต่อมานะครับ หัวข้อก็คือความหมายของการบรรยาย การบรรยายคืออะไรครับ การบรรยายคืออะไร ใครตอบได้ตอบเลยครับตอบเข้ามานะครับ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ ตอบเข้ามานะครับ การบรรยายหมายถึงการกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกัน โดยแสดงให้เห็นฉาก สถานที่ เวลา เหตุการณ์ สาเหตุที่ก่อให้เกิด สภาพแวดล้อม บุคคลที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนผลที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นั้นๆนะครับ อันนี้ก็คือความหมายของการบรรยายนั่นเองนะครับ ทุกคนก็ได้รู้เกี่ยวกับความหมายของการบรรยายเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ การบรรยายก็คือแบบใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร เหมือนกับที่เราจะไปเล่าเรื่องชาวบ้านให้กับเพื่อนฟังนะครับ เหมือนจะเขียนบรรยายเหตุการณ์หรือในหนังสือในนวนิยาย หรือว่าละครที่เราได้อ่านได้ดูข่าวต่างๆ ที่เราได้เห็นเราได้ฟังอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะนำมาการเป็นการเขียนบรรยายเหมือนกับอาจารย์สั่งให้ทุกคนเขียนบรรยายชีวิตของตนเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เขียนตั้งแต่ชีวิตวัยเด็กโตวัยรุ่นวัยชราอะไรเงี้ยเป็นวัยคนวัยกลางคนอะไรเงี้ยครับก็คือแบบเราก็เล่าเป็นฉากเป็นตอนออกมาเลยว่าชีวิตที่ผ่านมาเดินทางไปไหนมาบ้างสัมผัสอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยนะก็จะเป็นการบรรยายในชีวิตเรื่องราวของเราก็ได้นะครับหัวข้อต่อมาแนวทางในการเขียนบรรยาย แนวทางในการเขียนบรรยายเป็นยังไงบ้างนะครับ แนวทางที่ 1 เขาบอกว่าคัดเลือกเรื่องที่จะเขียน อันนี้ก็คือควรเป็นเรื่องที่มีเนื้อหาที่น่าสนใจเป็นพิเศษ ผู้เขียนจะต้องมีความรู้ในเรื่องราวนั้นเป็นอย่างดีนะครับ ก่อนที่เราจะเขียนเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่งเราก็ต้องเป็นคนเราก็ต้องรู้แหละนะครับ ว่าเรื่องที่เราเขียนน่ะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในชีวิตบ้างนะครับ เราก็จะได้เขียนอย่างถูกต้องนะครับ หัวข้อที่2ครับกำหนดจุดมุ่งหมายในการบรรยายว่าต้องเน้นเรื่องใดบ้างนะครับ หัวข้อนี้ก็คือเราก็ต้องดูจุดมุ่งหมายในการที่เราจะบรรยายให้กับคนฟัง แล้วจุดเน้นเป็นจุดไหนที่เราต้องการให้เขารู้นะครับเนี่ยเราก็สำคัญนะครับในส่วนนี้เราก็ต้องมีจุดมุ่งหมายที่จะเล่าเหมือนกับเราไปเล่าเรื่องชาวบ้านให้กับเพื่อนฟัง อยากให้เพื่อนนำเรื่องนี้ไปกระซิบหูคนข้างๆต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แบบพยายามเน้นเป่าหูข้างแบบพูดเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นหัวข้อที่2จุดมุ่งหมายในการบรรยายนั่นเองครับ3จัดลำดับเหตุการณ์เพื่อบอกเล่าเรื่องว่าใคร นะครับ อันนี้ข้อที่ 3 เขาก็บอกว่าเป็นการจัดลำดับเหตุการณ์ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ ต้องต่อเนื่องสัมพันธ์กัน แล้วก็ใช้เวลาให้เป็นความจริงนะครับ เหมือนกับข่าวที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับไทม์ไลน์ของแต่ละคนอะไรอย่างนี้เขาก็ต้องมาสอบสวนดูว่าไทม์ไลน์ของแต่ละคนในช่วงเวลาเนี้ยใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการบรรยายอีกหนึ่งตัวในชีวิตว่าคนเนี้ยในช่วงนั้นทำอะไรบ้างอะไรนะครับหัวข้อที่ 4เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่นำมาบรรยาย เหตุการณ์ที่นำมาบรรยายก็ควรเป็นเฉพาะเหตุการณ์ที่สำคัญเพื่อให้ผู้อ่านนะจะได้ไม่เบื่อ และเหตุการณ์ที่สำคัญควรบรรยายให้มากกว่าเหตุการณ์ที่น้อยที่สำคัญน้อยนะครับ อะไรที่เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญในชีวิตเราก็เขียนเผื่อแบบจะมีบรรณาธิการข่าวหรือใครคนใดคนหนึ่งเขาเจอแบบเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นพล็อตเรื่องที่แบบเอ้ยน่านำไปเขียนนิยาย หรือว่านำหน้าไปเขียนในหนังสือพิมพ์เสนอข่าวว่าคนนี้เป็นคนที่น่าสนใจน่ายกย่อง หรือว่าน่าออกหน้าปั้นรูปสรรเสริญเยินยออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ในข้อที่5เขาบอกว่าใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายและชัดเจน การใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายและชัดเจนก็ต้องหากใช้รายละเอียดสามารถยกตัวอย่างประกอบได้ แต่ไม่มากจนทำให้สาระสำคัญของการบรรยายนั้นขาดความเด่นชัดออกไปนะครับ เราก็ต้องพยายามยกตัวอย่างให้ได้น้อยที่สุดน้อยแต่นะครับมีเนื้อน้อยแต่มีเนื้อที่สำคัญแล้วก็ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นสาระสำคัญ ข้อที่ 6 อาจเขียนเป็นบทสนทนาเขาบอกว่าใช้บทสนทนาเป็นการบรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จะต้องการสื่อสารไปยังผู้อ่านเกิดความสนใจ อันนี้ก็จะเป็นกับเหมือนภาพยนตร์การ์ตูนเห็นปะการ์ตูนเขาก็จะเล่าแบบมี A มี B มี C ประมาณเนี้ยจะมีผู้เล่นอยู่ 2-3 คน เป็นการเหตุการณ์ลำดับขั้นตอนคุยกันระหว่าง A กับ B เนี่ยจะทำให้เกิดความน่าสนใจและก็น่าติดตามสำหรับของแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับ การบรรยายแนวทางในการเขียนบรรยายที่ดีก็มีอยู่ 6 ขั้นตอนที่ได้นำเสนอมานั่นเองนะครับ จบแล้วนะครับบทที่ 9 นะครับก็จะเป็นเรื่องการอธิบายและการบรรยายนั่นเองนะครับ นักเรียนทุกคนก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทตอนที่ 1 ให้อาจารย์ด้วยนะครับ มีแบบฝึกหัดอยู่นะครับ ให้ทุกคนทำและเราจะไปตรวจการบ้านกันในห้องเรียนนะครับ หรือไม่ก็เราจะไปเจอกันในคลาสออนไลน์ classroom นะครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ